สวัสดีคุณผู้ชม The Standard ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับแอดขวัญค่ะ อยู่กับขวัญเองนะคะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศนะคะ งานดนตรีในสวนค่ะ ประจำวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งรอบนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า มีธีมค่ะ เป็นธีมดนตรีชาติพันธุ์นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนวงนะคะ ก็จะได้เป็นวงออเคสตราที่กำลังบรรเลงเพลงอยู่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็วันนี้มีกิจกรรมดนตรีในสวนค่ะ ตอนดนตรีชาติพันธุ์นะคะ ซึ่งจัดที่สวนลุมพินีค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ โดยงานเนี่ยจัดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกายาวไปจนถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ แต่ก่อนเราจะไปดู ดนตรีชาติพันธุ์นะคะ ที่วันนี้ บอกเลยว่ามาจากหลายๆกลุ่มชาติพันธุ์มากๆเลยนะคะ ความสำคัญของการจัดงานวันนี้นะคะ ก็เนื่องจากวันที่ เก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ จะเป็นวันชาติพันธุ์โลกนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่มากมายหลากหลายเช่นกันค่ะ แต่เดี๋ยวในช่วงที่ระหว่างรอให้นักดนตรีนะคะ เตรียมตัวค่ะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของงานดีกว่าว่านอกจากในส่วนของการจัดแสดงดนตรีแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะได้พบเจอที่งานนี้ค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะ เรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้เรียกว่าจุดพักนักแสดงนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆนะคะ จากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ที่เดินทางมาเพื่อเตรียมจะแสดงในวันนี้ค่ะ อ่า เด็กๆก็แต่งชุดประจำนะคะ ชาติพันธุ์ชนเผ่าเลยค่ะ คุณผู้ชมคะไฮไลท์ของงานอีกอย่างหนึ่งนอกจาก
และนี่คือวงนิมมานสำหรับการเล่นเปิดให้กับเรานะคะเรียนเชิญขอคุยกับคุณโจหน่อยได้ไหมคะคุณโจซึ่งเป็น conductor ของเราด้วยสวัสดีคุณโจนะคะ
ดนตรีชาติพันธุ์นะคะ ก็คือในส่วนของอาหารค่ะที่วันนี้ต้องบอกเลยว่า ขนอาหารนะคะจากหลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ
ค่ะ คุณโจเป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศในการเล่นในวันนี้
มาให้ ผู้ร่วมงานเนี่ยได้ร่วมชิมนะคะ เป็นอาหารประจำชาติพันธุ์นะคะ
มากครับ คือเดินเข้ามาก็รู้สึก
อย่างอันนี้เราอยู่ที่บูธแรกค่ะ
อยากเล่นตั้งแต่ คนแรกเดินเข้ามาฟัง
เรียกว่าไก่แย
เนาะ แต่ถ้าวันนี้จะเหนื่อยจะเหนื่อยมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อันนี้เรียกว่าดีบีกู
<laughs> โอเคคุณโจอยากจะถามนิดนึงว่า
เมนูชื่อว่าดีกูค่ะมาจากอ่า
วันนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการผสมผสานระหว่างดนตรีออร์เคสตราซึ่งเรา
ชาติพันธุ์กะแยนะคะ สำหรับชาติพันธุ์กะแยเนี่ยมีถิ่นอาศัยอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สมัยใหม่เนาะเข้ากับ ดนตรีชาติพันธุ์ซึ่งมี
หรือว่าที่เรารู้จักว่ากะเหรี่ยงแดงนะคะ
conductor เราพอได้รับโจทย์นี้มา
อันนี้เรียกว่า
คุณโจทย์อย่างไรแล้วคุณทำยังไง
ดีกูค่ะ
ทำออกมา
เป็นข้าวสารเหนียวนะคะ แล้วก็ถั่วใบลิสงถั่วลิสง
ผม สนใจและชอบดนตรีชาติพันธุ์อยู่แล้วแล้วตลอดยี่สิบสามสิบ
ใบไม้กวาดตอกค่ะ
ปีเนี่ยก็ทำงาน
นี่ค่ะ อ่าคุณผู้ชม
ดนตรีชาติพันธุ์
นอกจากมา
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะต้องใช้วงออร์เคสตราวงใหญ่แบบนี้
ร่วมชมดนตรีแล้วนะคะก็ยังมี
ดนตรีชาติพันธุ์
มนุมีเมนูจากหลากหลายชาติพันธุ์นะคะอย่างอันนี้นะคะก็เป็น
คือมีทั้งความท้าทายความตื่นเต้นความ อยากจะทำ
ในส่วนของเมนูประจำ
ความกังวลด้วยว่ามันจะออกมาได้หรือเปล่าเพราะวงชาติพันธุ์มีออร์เคสตรากับชาติพันธุ์
กะเหรี่ยงแดงนะคะ ดีกูค่ะทำมาจาก
มันอยู่คนละข้าง
ข้าวสารข้าวเหนียว
อือหือ
ถึงดนตรีชาติพันธุ์เนี่ยจะแสดงออกรูปแบบเหมือนดนตรีพื้นบ้าน
อ่านี่ค่ะ อืมแล้วก็จิ้มกับน้ำตาลเหรอคะ
ก็สามารถที่จะสะท้อนอารมณ์ตรงนั้นได้เลย อยากจะขึ้นต้นตรงไหน อยากจะลงตรงไหนอยากจะวนยังไงทำได้หมด
อ๋ออ่ะเดี๋ยวหนูกลับมาชิม
แต่ออร์เคสตรามันมีโครงสร้าง ด้วยคนจำนวนมากเนี่ยมันจะต้องมีการวางวางรูปแบบวางฟอร์มไว้ก่อน
อืม
แล้วเมื่อสองข้างนี่มาเจอกันเนี่ยจะต้องพยายามให้สองฝั่งเนี่ยสามารถจะทำงานด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะอันนี้เราทานเป็นอาหารหลักเลยนี่เป็นขนมหรือเปล่าคะ
อือหือ อยากให้เล่าอีก detail นิดนึงว่าที่บอกว่าให้สองสองฝั่งสองข้างเนี่ยทำงานด้วยกันได้แปลว่าเขาต้องปรับตรงไหนเพราะอย่างดนตรีชาติพันธุ์เนี่ยอย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นรูปแบบที่น้อยกว่าแต่ออร์เคสตราเรามีรูปแบบที่วางเป็นเป็นแบบดนตรีที่มีรูปแบบชัดกว่าเราเรายังไงเราเพิ่มลดยังไงคะ
อ๋อ อ๋อ
คือเราให้วง
อ๋อ
ชาติพันธุ์เป็นพระเอก ก็คืออยู่ข้างหน้า
ตามงานนี้ตามงานนี้ตามงานนี้โอเค
ตามงานนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างวงออร์เคสตราให้มาอบอุ้ม
อืมโอเคค่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็น
ก็คือดูโครงสร้างวงของชาติพันธุ์อย่างเช่นวรรคหนึ่งมีวรรคมีอยู่เจ็ดห้อง
ในส่วนของเมนูของว่างนะคะของ
อืม
เราก็ต้อง
กะเหรี่ยงแดงนะคะ
สร้างวงเจ็ดห้อง วรรคที่หนึ่งห้องก็สร้างห้องตรงที่หลังก็วางเป็นบล็อกเป็นบล็อก
ที่เรียกว่าดีกูค่ะคุณผู้ชมอ่ะเมนูที่หนึ่ง
เสร็จแล้วก็ต้องแอบเตรียมกับพี่น้องชาติพันธุ์นิดนึงว่าขอเล่นสลับกันนะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะคะ เราไปดูเมนูที่สอง
ซึ่งซึ่งบางทีเขาไม่สลับนะครับบางทีเขาเขาอาจจะเล่นด้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้อง
อ่าเมนูที่สองอ่ะคาดว่าน่าจะ ยังคนชุกชุมอยู่
โอเคขอให้เล่นตามลำดับแบบนี้
ขวัญจะขยับมานี่อ่
ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องวางวางโครงสร้าง
า อันนี้มาจากไหนอันนี้เป็นเมนูนะคะ จาก
safety net ไว้ว่าอ๋อถ้าสมมติพี่น้องชาติพันธุ์เปลี่ยนมาทางนี้ปุ๊บเราจะเปลี่ยนตามยังไงเพราะเราดนตรีพวกเราไม่
เผ่าลีซูค่ะ อ่า
อืม
ได้เรียนทางด้านไทย
ลาจือแป้แป้
ต้องปรับตัว ต้องใช้ความยืดหยุ่น
แป้แป้อ่ะอ่ะน่าจะอ่านถูก
ของพื้นบ้าน
เพราะมันไม่เหมือน
ต้องนะคะ ถ้าสะกดผิดอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
ท้าทายไหมคะ
รบกวนขออภัยนะคะคุณผู้ชม
แต่แต่สนุกดีใช่ไหมคะ
สำหรับเผ่าลีซูนะลีซูนะคะกระจายตัวนะคะอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากสุโขทัย
โอเค หันมาคุยบ่อยจังเลยเพราะว่าตรงนี้เป็นศิลปะก็เลยต้องขอเห็นหน้าหน่อยนะคะโอเค เปิดงานขนาดนี้เชื่อว่าหลายท่านอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วเหมือนกัน
กำแพงเพชรเพชรบูรณ์ลำปางพะเยา แพร่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาโชว์คุณบอกว่ามีหลายชาติพันธุ์แต่ละหลักก็คือจะมีดนตรีชาติพันธุ์
อันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่า ลาจือแป้แป้ โทษนะคะ อันนี้ออกเสียงว่ายังไงนะคะ
ดนตรีที่ไม่เหมือนกัน
อันนี้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละโชว์มันจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยครับคนละ
เล่นแต่ละ
อ๋อ
รสชาติเลยครับ
รอบก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ข้าวทิพย์ อ๋อ
เพราะจำไม่ได้ไม่ใช่ใช่
เราอยากให้เหมือนกัน
แซวเล่นแซวเล่นแต่ว่าชื่อว่าแต่ละก็จะมีเอกลักษณ์
ครับ ใช่ครับ
ในแต่ละแบบไป
ใช่ครับ
โอเคทุกท่านในที่นี้พร้อมหรือยังคะ
อืม
พร้อมแล้วแหละเราเชื่อว่าทุกท่านพืร้อมแล้วอ่ะ
อ ม ก็อันนี้ก็คือเป็นข้าวค่ะ แล้วก็จะมี
ครับ ขอบคุณครับ
พิมพ์เผือก มีมัน มีข้าวโพดนะคะ
และสำหรับตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะมาดูว่าเมื่อสักครู่ที่คุณโจพูดไปเนี่ยบอกว่าเอกลักษณ์ของ
อ่ะ อ่า คุณผู้ชม อันนี้ขวัญคิดว่าคุณผู้ชมอาจจะ อาจจะคุ้นเคยเนาะ
เราจะมาผสมผสาน
อันนี้เป็นอาหารจาก
และ
เผ่านะคะ ปากากยอค่ะ
ก็คือชาติพันธุ์
หรือว่าที่เราเรียกจากว่า
นั่นเอง
ข้าว
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือ
ข้าว ข้าวเบอะ ก็คือเป็นข้าวตุ๋นนั่นเองคุณผู้ชม เป็นข้าวตุ๋นนะคะ จากเผ่าปากากยอค่ะ คุณผู้ชมคะ ขวัญขออภัยสำหรับถ้าอ่านออกเสียงผิดนะคะ แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้คุ้นสุดค่ะ ข้าวเบอะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเราพาย้อนไปดูตั้งแต่บูธนี้กันบ้าง อืม อันนี้ก็คือคืนนะคะ อันนี้มาจากไทยทรงดำนะคะ เป็นชาติพันธุ์ที่อพยพมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แจ่วด้านไทยดำ อ่า อืม นั้นจะเป็นอารมณ์แบบน้ำพริก แม่คะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรคะ
อ้าวแจ่วด้านค่ะแจ่วด้านของไทยทรงดำค่ะ
อืม มันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อความพิเศษของมันคือตัวนี้ไงคะพริกพรานมะแขนมะแขนมะแขนภาษาไทยกลางเรียกว่าพริกพรานถ้าเปิดดูใน
อืม
Google คำว่าพริกพรานก็จะมีนี้นะคะส่วนผสมคือสำคัญหลักต้องมีพริกพรานถ้าไม่มีพริกพรานไม่ได้ไม่อร่อยพริกพรานพริกหัวหอมเกลือ
อืม อันนี้เป็นแบบน้ำพริกเหรอคะ
เป็นประเภทน้ำพริกเป็นเป็นที่จิ้มอะค่ะเป็นเครื่องจิ้ม
อ๋อเครื่องจิ้ม
แต่ว่าเอาอาหารนะที่จิ้มทุกอย่างมันจะดับคาวได้
อืม
แล้วมันก็จะมีมันมีความหอมของมันนะคะ
อืม ก็ต้องหาทานได้แค่ที่นี่เท่านั้นใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวนี้เขาทำขายก็มีค่ะตามท้องตลาดแต่ว่าพื้นที่ของไทยดำเขาทำขาย
อืม อืม โอเค
มันเป็นอาหารที่เขามันคือใครทานแล้วก็อร่อยค่ะอยากลองชิมดูได้เลยนะคะคำหนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูแวะมาชิมนะคะได้ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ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 
อ่า นี่ค่ะ ในส่วนของแจ่วด้านไทยดำค่ะ จากชาติพันธุ์ไทยทรงดำค่ะ
ค่ะ
อ่า มา อันนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่า อ่า มาจากเผ่าชาติพันธุ์มอแกลนค่ะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อ๋อ
อ๋อ ก็คือเป็นหอย หอยอะไรอะคะ หอยนางหอยกัน อ๋อ นี่ค่ะ อ่า เป็นหอยกันค่ะ เป็นยำใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ หากินได้แค่ที่ของเราเลยหรือเปล่าคะ อืม อ๋ออ่ะอย่างง่าย อ่า ได้ค่ะ นี่ค่ะ ยำเพรียงค่ะ มาจากชาติพันธุ์มอแกลนะคะ ริมฝั่งทะเลภาคใต้ค่ะ ก็อ่ะริมฝั่งทะเลภาคใต้ก็เป็นอาหารทะเลค่ะ เป็นหอยนะคะ อ่ะ ซุ้มต่อไปค่ะ ชม เรียกว่านอกจากจะได้ร่วมฟังเพลงนะคะ จากกลุ่มชาติพันธุ์แล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เจอนะคะ
ขอจันได้ไหม
เมี่ยงนางค้อค่ะ อ่า เมี่ยงนางค้อ
เราเป็นไหนเราเป็นไกล
จากชาติพันธุ์โซ่ค่ะ
เราเป็นไกลอ่ะ
อ่า
เราเป็นคนจริง
อันนี้ก็คือเครื่อง
เราชอบติ่ง
อ่า
เอาสักห้ากระมังห้าสิบอันค่ะ
เรียกว่าเมี่ยงนางค้อค่ะ สวยมาก ขยับมา อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการรวบรวมนะคะ อาหาร สิบ เมนูชาติพันธุ์นะคะ มีทั้งชาติพันธุ์ไทยทรงดำ มอญนะคะ นัทปุระโซ่นะคะ อุระอุระควาโวย มอแกนนะคะ ปาโกกะแยนะคะ แล้วก็ลีซูค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมอันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะสำหรับในส่วนของบูธอาหาร เดี๋ยวขวัญพาคุณผู้ชมไปดู ส่วนสำคัญของงานนี้กันดีกว่าค่ะ ก็คือการแสดงดนตรีนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ
อย่าลืมตบมืออีกรอบหนึ่งนะครับผม รู้ ขอบคุณมากครับผม แสดงว่าผมหลอกคนในเมืองได้แล้วนะครับผมนะครับ หลอกให้ตบมือให้ผมสองรอบนะครับผม ไม่หลอกนะครับผมหยอกเฉยๆนะครับผมขอบคุณมากครับผมครับผมครับผมยังขึ้นไม่ถึงยอดครับพี่นะครับยังอยู่บนดินอยู่ <laughs> นะครับผมก็ขออนุญาตทักทายนะครับผมคารวะทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่น้องที่อยู่ในเมืองนะครับผมแล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์นะครับผมที่มาร่วมกันนะครับผมบอกเล่าเรื่องราวนะครับผมนะครับก็ผมรู้ว่าทุกคนที่มาเนี่ยนะครับผม เป็นเป็น เอฟ ซี ผมหมดเลยนะครับผมอันนี้เข้าข้างตัวเองนะครับผมนะครับผมผมหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะเป็น เอฟ ซี ของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับผมแล้วก็บทเพลงที่ของจบไปเมื่อกี้ชื่อว่าคอร์ดิเดอร์นะครับผมเป็นขึ้นวันเก่าๆก็คือพี่น้องกันนะครับผม เพลงที่ผมจะเล่นต่อไปนะครับผมพูดถึงเรื่องของว่าวิถีชีวิตของคนชนเผ่าเนี่ยเวลาเราอยู่กับป่าเราอยู่กับธรรมชาตินะครับผม เราอยู่แล้วเราดูแลรักษานะครับผมบางทีเวลาคนในเมืองไปเจอพวกเรากินกระรอกนะครับผมเราเคยกินกระรอกไหมครับ ดูหน้าตาเหมือนกระรอกหลายคนนะแต่เนี่ยนะครับผม <laughs> เคยกินกระรอกไหมครับเรากินกระรอกนะครับเขาจะบอกว่าโอ้ไหนบอกว่าดูแลป่าทำไมถึงกินกระรอกโอ้อันนี้อันนี้เป็นคำถามใหญ่เนาะเวลาเห็นเรากินเขียดเคยกินเขียดไหมครับพี่น้องเคยกินเขียดไหมครับ โอ้เขียดอร่อยนะครับผมโปรตีนเยอะนะครับผมเราก็เคยคิดเราก็กินเขียดกันนะครับผมมันมันมีฤดูของมันนะครับผมฤดูกินเขียดนะครับ แต่ว่าเรากินอย่างไรไม่ให้หมดบรรพบุรุษสอนเราว่ากินเขียดอย่างไรไม่หักกระดูกเขียดนะครับ กินปูอย่างไรไม่หักก้ามปูนะครับผมกินปลาอย่างไงไม่หักครีบปลานะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีกินเขาก็เฉลยให้เราว่ากินปลาให้ดูแลห้วยนะครับผมเพราะว่าปลา ไม่มีห้วยไม่มีน้ำไม่มีปลานะครับผมกินเขียดให้ดูแลป่านะครับผมไม่มีป่าก็ไม่มีเขียดให้เรานะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปชื่นชมบ้านคนอื่นนะครับอย่าไปอิจฉาบ้านคนอื่นบ้านเขาดีเขาต้องซื้อน้ำเขาดีเขาต้องซื้อถ้าเราอยากจะถูกหวยต้องทำยังไงครับ ตัวใครตัวมันนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้บ้านเราดีน้ำเราดีต้องดูแลรักษาใช้แล้วก็ดูแลมันจะทำให้เราได้ใช้ตลอดไปนะครับผมเพราะเราดูแลเราจึงต้องใช้เพราะเราใช้เราจึงต้องดูแลนะครับผมอันนี้หมุนเวียนกันนะครับผมแต่เพลงนี้นะครับอยากจะให้ พี่ๆทั้งคนในเมืองและคนชาติพันธุ์มีส่วนร่วมร่วมกันนะครับผมมันจะได้เป็นเป็นคอนเสิร์ตแบบมีส่วนร่วมนะถ้าถ้าผมร้องปือแวเฮ้อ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 พวกเราช่วยร้องตามหน่อยได้ไหมครับปือแวเฮ้อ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  จีนก็ร้องได้เลยนะครับผม <laughs> ผมให้เวลา ครึ่งนาทีนะครับผมเอารีบกลืนนะครับผมรีบกลืนนะครับผมอันนี้ภาษาของกยอนะครับปือแวภาษาไทยคือพี่น้องเออเฮ้อเฮ้อเฮ้ย
พี่น้องเออ
โอเคนะครับประมาณนี้เราเราไม่ต้องซ้อมกันเยอะมองมองตาก็รู้ใจกันนะครับผมเราลองดูนะครับผมนะครับ